ขอบคุณนะครับที่เราได้ใช้เวลาในปัจจุบันขณะมาทำสมาธิด้วยกันอนา,านาปานสติคูขาเข้ามาโดยรอบยืดกายตรงดำรงสติหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆจิตตั้งมัน่นนิ่งสงบ อยู่กับโลกภายในของตัวเองปล่อยวางเรื่องราวที่ทำให้เราหนักใจเครียดและไม่สบายใจอยู่กับความสงบและสมาธิกับตัวเองสักพักนะครับขอบคุณเพียงความสงบเพราะความสงบคือความสุขที่แท้จริง นั่งสมาธิรักษาศินภพกระซับจะมาผู้เช่าบอกมันเป็นเหตุให้เกิดภพกระซับดังนั้นอยากมีภพกระซับโดยธรรมภพกระซับจะเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมยศจะเฟื่องฟูกับเราพร้อมทั้งมิสหายเราจะเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วเข้าสู่สุติโลกสวรรค์นี่คือธรรมะสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจน่าปรารถนาหาได้ยากในโลก ต้องเกิดจากเหตุปัจใจสี่ประการเช่นกันคือศรัทธาศินจากะและปัญญาต้องมีศรัทธาศรัทธาสมระคือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคําสอนของพระองค์ีลพร่องบอกต้องมีศินห้าจากะทุกครั้งที่มีการให้แบ่งปันยมต้องวางจิตถูกต้องคือรับความตระนีเป็นมนทิ แล้วถ้าต้องการเร่งรัดผลกรรมนิดหนึง่งปรารถนาแล้วแหมอยากได้เร็วๆเลยให้ทำอะไรพระศาสดาบอกให้ทำสมาธิให้ทำสมาธิแปดระดับแรกปฐมฌานท,ทาตตาุติยฌานตติยฌานจตุฌานอากาสานัญจาจตนะนวิญญาณัญจาจตนะอากิน,นจัญญาจตนะเนวสัญญานาสัญญาจตนะ สมาธิแปดขั้นตอนนี้ใครทำกรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันการรู้ลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่นับประมาณไม่ได้การเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายกายยักาตาสติการเจริญอาณาปานาสติ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนี้อยากให้พวกเราได้ฝึกทำได้ทั้งเวลายืนเดินนั่งนอนทุกอิริบบททำได้หมดและเป็นเหตุให้เข้าสู่วิมุตได้เลยถ้าเราต้องการแค่ในทางโลกเนี่ยสมปรารถนาทางโลกทำแค่ห้าอย่างศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา หรือเว้นสุดอันก็ยังได้ศรัทธาศีลจาค้าปัญญาก็ยังได้ความสมปรารถนาในทางโลกที่ผู้เจ้าตรัสว่าทำสี่ประการอันน่ารักน่าใคร่น่าปรารถนาในโลกเนี่ยก็คือหนึ่งพกรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมสองยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาิและมิสหายอย่างที่สมเนี่ยขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน ใครอยากอายุสั้นมั่งไม่มีใช่ไหมทุกคนยังไม่อยากตายอยากอายุยืนนะอย่างที่สี่เมื่อตายแล้วขอเราเข้าสู่สุติโลกสวรรค์นี่คือทำรรสี่ประการที่ปรารถนากันในโลกจะสำเร็จด้วยทำรรสี่ประการคือศรัทธาศีลจาคะาและปัญญาผู้เจ้าไม่เอาสุตตะเข้ามาใส่สี่ตัวนี้ เพียงพอต่อความสำเร็จทางโลกแต่ถ้าโยมเพิ่มสุตตะไปอีกตัวหนึ่งจะเพียงพอต่อการเข้าวิมุตติหลุดพ้นคือปรารถนาได้ถึงการสิ้นอาสวะอาสวะขยายานไปได้ถึงนั้น,นดังนั้นการสิ้นอาสวะหรือการพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไม่อาจได้มาด้วยการปรารถนาเพียงอย่างเดียว นี่เรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ความแก่อย่ามีแก่เราเลยความเจ็บอย่ามีแก่เราเลยให้ยมปรารถนาให้ตายก็ไม่ได้มันได้มาด้วยการกระทําทางกายทางวาจาทางใจเช่นการไม่เบียดเบียนสัตว์นะการไม่ฆ่าสัตว์อันนี้จะเป็นเหตุแห่งการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บการมีอายุยืนต้องสร้างอย่างนี้ ไม่ใช่อยากอย่างเดียวว่าฉันอยากอายุยืนแล้วไม่สร้างเหตุให้ถูกต้องเหตุแห่งการอายุยืนในแบบธรรมดาทั่วๆไปมีอะไรอีกเช่นว่าพระองค์บอกว่าให้เราบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายให้ทำความสบายให้แก่ตนเองบ้างอย่าทำความลำบากให้แก่ตนเอง และให้รู้ประมาณในความสบายอย่าทําความลำบากให้แก่ตนเองมากทำความสบายให้แก่ตนเองและรู้ประมาณในความสบายด้วยในความพอดีนะแล้วเวลาบริโภคอาหารเนี่ยบอกว่าให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอย่าใส่จนเต็มนะนี่สอนหมดเลยพวกนี้อายุยืนหมดนะ จะย่อยง่ายอาพาธจะน้อยการภาวนาจะเป็นไปได้ด้วยดีการเป็นผู้มีท้องอันพร่องเนี่ยเกือ้อกูลต่อการจเจริญภาวนานะนี่ธรรมะเหล่านี้เพื่อความเป็นอยู่เพื่อความเป็นอยู่ความสุขในทิฏฐธรรมอยากอยู่ในโลกอย่างมีความสุขเอาคุณธรรมเหล่านี้ไปใช้ วันนี้มาเอาองค์ความรู้ของพระศาสดากันนะจะได้จะได้เลือกดำเนินชีวิตได้นะจะได้เจริญทั้งทางโลกแล้วจเจริญทั้งทางธรรมไปควบคู่กันตอนนี้คนบางคนเนี่ยพระนางมลิกาเนี่ยบ่นกับพระพุทธเจ้า ว่าตัวเองเนี่ยรวยแต่ไม่สวยท่าน,นี้สวยจะทำยังไงพระงบอกว่ามาริกาเธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแข้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง <c oughs> ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ คนพวกนี้จะเป็นคนมีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูหน้าชมยิ่งนักนะพวกนี้จะสวยส่วนการได้มาซึ่งโภคาก็อย่างที่บอก <c oughs> สตาสินจากค้าปัญญาเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งโภคาทั้งสิน้นและในพระสูตรนี้ก็บอกเหตุให้ได้มาซึ่งโภคาคือการ เป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายุดยานระเบียบของหอมเครื่องลูกใ้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปคมไฟแก่สมณะหรือปรมแต่ถ้าโยมให้ทานอย่างนี้แล้วแต่กลับเป็นผู้ทุศินพระศาสดาบอกกรรมมันก็ส่งผลเหมือนกันนะพวกเราจะไปเกิดเป็นสหายแห่งสุนัขสายแห่งช้าง ไปเป็นเดรัชานเนี่ยแต่จะได้ทรัพย์ของเดราัชานเรายมให้ทานแต่ยมทุศิน <c oughs> เนี่ยในหนังสือเรื่องทานมีบอกไว้นะในหนังสือเรื่องภพภูมิก็มีบอกไว้ให้เรา <c oughs> เรามี <c oughs> เรามีผู้นำที่ ที่สุดเป็นสัพพัญยูเนี่ยกอให้ช่วย <c oughs> <c oughs> กันใช้องค์ความรู้ของท่านด้วยนะนำพาชีวิตก็จะทำให้ชีวิตของเราราบรื่นนะอัตอมาเคยได้ยินหลายคนเนี่ยคิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคงสอนแต่เรื่องการหลุดพ้นอย่างเดียวถ้าจะรวยเนี่ยต้องไปบน จะต้องไปบวงสวงจะต้องไปบูชาเทพเทวดาองค์นั้นองคนี้อันนี้เป็นความเห็นที่ผิดคุ้เจ้าบอกเลยว่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหมดเนี่ยเป็นคนบอดไร้จกักขูไม่รู้เหตุปัจจัยจริงๆว่าทำยังไงถึงรวยนะทำยังไงถึงได้มาซึ่งพวกทรัพย์ เขาก็เลยไปสอนการบูชาการบวงสวงนะการบูชาการบวงสรวงต่างๆเนี่ยมีผลเหมือนกันแต่มีโอกาสที่จะมีผลนำพาไปอาบายทุกติวินิบัตินรกได้ถ้าการบูชานั้นทำให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคมาล้มตาย <c oughs> แต่ถ้าการบูชานั้นไม่ทําให้แพ้แก่กายสุกรช้างโคมาล้มตายการบูชานั้นยังมีโอกาสเป็นไปเพื่อสุติโลกสวรรค์ได้แต่ยังไม่ได้ถึงความเป็นอริยะถ้าเป็นอริยะแล้วเนี่ยจะต้องเข้ามาสู่พระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นหนึ่งเดียวถึงจะได้ความเป็นอริยะขึ้นมานะ ปุถุชนกับอริยะเนี่ยวัดกันที่ไหนพระศาสดาบอกว่าวัดกันที่การรู้อริยสัจส,สี่ความเป็นอริยะความประเสริฐเนี่ยประเสริฐเพราะอะไรประเสริฐเพราะว่ารู้หนทางเข้าถึงความไม่ตายได้ศ <c oughs> าสตร์ทุกอย่างในโลกเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ยังไม่สามารถ นำพาเราให้พ้นความแก่ความเจ็บความตายได้พระองค์จึงตรัสศาสตร์ทั้งหลายในโลกว่าเป็นศาสตร์ของปุถุชนไม่ใช่ของอริยะนศาสตร์นั้นไม่ได้เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายใครกำหนักดับไม่เหลือเพื่อนิพพานตรัสไว้ในเรื่องของอนุตตริยะหกประการ สิการุตตริยะการศึกษาที่ประเสริฐเป็นอย่างไรก็คือศึกษาคำของพระองค์นั่นเองดังน,นั้นถ้าเราศรัทธ,ธาถูกต้องอันนี้เราชื่อว่าเรามีทรัพย์ผ่านไปหนึ่งแล้วนะมีศรัทธ,ธามีศีลศีลนีน้พระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าการมีสุตตะอันที่สามนะสุตตะก็คือคำสอนของตถาคต เป็นผู้สั่งสมสุตดมากฟังมากจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนะจาคะการเสียสละการแบ่งปันการให้การเสียสละการแบ่งปันนั้นต้องวางจิตอย่างไรพระองค์ชี้ไปที่การวางจิตและความตรณีอันเป็นมนทิน ถ้าเรามีการให้โดยที่เราวางจิตแบบอื่นเนี่ยพระองค์ตรัสสอนกับสาริบุตรว่าเราจะไม่ได้ผลใหญ่ไม่ได้นิสงใหญ่หรือจะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีนิสงใหญ่ส่วนใหญ่จากะการเสียสละการให้ของเราเนี่ยมีการวางจิตหลายแบบ ดังนั้นถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องทานยมจะทราบว่าการวางจิตในการให้ทานนั้นมีค่อนข้างมากพระศาสดาตรัสบอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังผลในทานมีจิตปลุกปั่นในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้เขาก็เลยตัดสินใจให้ข้าวน้ำผ้ายุดยาน ระเบียบของหอมครึ่งรูปไร้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปควมไฟแก่สมณะหรือพรามการวางจิตแบบนี้จะได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอนิสงส์ใหญ่ไม่ได้ความเป็นอริยะกลับไปตรวจดูทานที่เราให้ตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้เราให้ทานแบบไหนหวังผลกันไหมมีจิตผูกพันไหมมุ่งการสั่งสมหรือเปล่า ปรารถนาไหมเมื่อเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้พวกนี้ตั้งจิตแบบนี้จะไปเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกานี่คือผลใหญ่แค่นั้นแต่หลังจากตายจากเทวดาชั้นจาตุมาหาราชิกาแล้วคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามีนะเป็นอาคามี ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดเดชานหรือเปเรตวิสัยนะไม่ว่าเราจะวางจิตแบบอื่นเช่นว่าคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายหรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าหรือทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนหรือว่าเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมณะใจ เชื่อว่าในข้อที่ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจในี่ถูกสอนกันเยอะเหมือนกันนะให้ไปเถอะให้แล้วสบายใจมีความสุขใจก็พอแค่นี้ก็คงพอแค่ได้ผลใหญ่แต่ก็ยังไม่มีอันนี้สงใหญ่ไม่ได้ความเป็นอรอยิยะดังนั้นถ้าเราไม่เข้ามาเสพคบคำของพระศาสดาเราจะไม่รู้สัจจะความจริงว่า ความจริงเป็นอย่างไรดังนั้นคนสองคนให้ทานคนหนึ่งวางจิตถูกต้องคนหนึ่งวางจิตไม่ถูกต้องคนวางจิตถูกได้เป็นอริยะด้วยคนวางจิตไม่ถูกยังไม่ได้ความเป็นอริยะยังเป็นปุถุชนอยู่เลยทั้งที่มีการให้เหมือนกันนดังนั้นถ้าเราวางจิตถูกเนี่ยพระองค์บอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นพรหมกายการนังเทวานัง ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาและหลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือเป็นอนาคามีเป็นอริบุคคลขั้นที่สามนี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยเคยได้ทราบกันมาก่อนว่าแม้แต่การให้ทานนั้นเป็นอริบุคคลได้ถ้าวางจิตถูกต้องเป็นถึงอนาคามีนะ บางทีเราก็าไปมองหรือไปปรุงแต่งหรือไปฟังฟังกันมาว่าเป็นอะิรบุคคลเนี่ยยากนะนะก็พูดกันไปแต่ไม่ได้มาดูว่าพระศัสดานั้นตรัสไว้อย่างไรการวางจิตละความตนหนีก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะเราไม่เคยวางจิตแบบนี้ เราลองคิดดูว่าเราให้เรามีการให้สักครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะวางจิตละความตนีเราจะทำยังไงก็ไม่ง่ายนะวิธีอย่างหนึ่งก็คือถ้าโยมคิดว่ายมหวังผลเมื่อไหร่หรือคิดในแง่มุมที่ผู้เจ้าตรัสไว้เมื่อไหร่เนี่ยคิดว่าให้ทานเป็นการดีทําตามประเพณีู่ญ่าตายายตัดความคิดนั้นไปซะเดี๋ยวมันจะมาเหลือกรอบของการละความตหนีอันเป็นมนทินเองนะ ดังนั้นในการคิดทุกแบบวางไปซะ <c oughs> มันจะมีการการวางความคิดอีกหลายอย่างน,นี่ถ้าใครได้หนังสือเรื่องทานไปพระองค์บอกว่าคนบางคนเนี่ยหวังได้จึงให้ทานนพิกุทั้งหลายการให้แปดประการเหล่านี้มีอยู่แปดประการอย่างไรคือ หนึ่งบางคนหวังได้จึงให้ทานให้ทานเพราะหวังได้นะลองดูจิตตัวเองในบางครั้งเราก็เป็นใช่ไหมอย่างที่สองบางคนให้ทานเพราะกลัวนะอันนี้ก็มีลองดูเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตนะการให้ทานของเรามีหลายแบบสามบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้วเขาเคยให้แก่เราเราจะให้ทานเขาตอบ สีนะ่ 4. พระองค์ตรัสว่าบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจะให้เราตอบแทนอันที่ห้าบางคนให้ทานเพราะนึกว่าการให้ทานเป็นการดีอันที่หกบางคนคิดว่าให้ทานเพราะว่าเราหุงหากินได้ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควรก็เลยคิดว่าให้ดีกว่า อีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพราะเมื่อเราให้ทานแล้วกิตติศัพ์ทอันงามย่อมฟุ้งไปพวกนี้อยากได้ชื่อเสียงนะก็เลยให้ทานเห็นนะยมลองดูผู้เจ้าเนี่ยมองทะลุจิตใจของมนุษย์สัตว์โลกทั้งหมดนะเวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ละทิ้งไปละทิ้งไปเราจะให้ทานเพราะเราจะละความตนีอันเป็นมลทินในจิตเรามีมากแล้ว เรารู้สึกว่าหวงแหนถึงแม้จะมีมากก็ยังหวงอยู่ละเลยสละละความตนหนีนะทุกครั้งที่มีการให้พระองค์เรียกการให้ทานแบบนี้ว่าให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตหรือเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิตนะพระองค์มีตรัสบ,บอกอีกนัยยะอีกบางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน พวกกันก็เลยให้ทานเขาชวนเราก็ให้นะบางคนให้ทานเพราะโกรธบางคนให้ทานเพราะหลงบางคนให้ทานเพราะกลวัวนะเยอะมากเลยนะมีการให้ทานในลักษณะแบบว่าผู้เข้ามาสู่ถิ่นของตนเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้มาสู่ถิ่นของเรามาเยี่ยมบ้านเรามาเยี่ยมครอบครัวเราเราก็เลยให้ทาน อากินข้าวกันไหมเอาผล,ลไม้เอาะไรต่อลายมาต้อนรับกับสุนีให้ทานนะให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไปญาติพี่น้องเราจะไปเอาเอาสเสบียงไปเอาให้ทานเนี่ยเท่ากับว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตมีเรื่องของทานเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเลยมีการสละมีการละนะการให้ทานแก่ผู้ป่วยไข่อันนี้ก็เยอะเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเห็นไหม เราจะหิ้วกระชงกระเช้าปรลระมากลากไม้เอาอาหารไปให้คนป่วยนะนี่ก็เป็นทานอีกอย่างหนึง่งนะ <c oughs> ให้ทานในสมัยที่ข้าวยากหมากแพงอไม่ว่าจะเป็นทางชนบทชายแดนของเราหรือต่างประเทศเนี่ยพอมีข่าวว่าโอเ้เขากำลังเกิดทุกข์พิกภัยนะเราก็เอาให้ทานกันนะนะนี่คือเหตุแห่งการให้ทานที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้นะอืม <c oughs> ดังนั้นถ้าต้องการผลใหญ่และอันนี้สงใหญ่เราให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริการจิตคือการละความตนในยันเป็นมนทินโยมีการให้ทานแบบนี้บวกกับมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สีคุณธรรมนี้พระองค์บอกว่าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้วนะจัดไว้กับช่างไม้ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแล้วก็มีการให้ทานโดยวางจิตและความประหนียมเป็นโสดาบัน,นอันนั้นโสดาบันนี่มีหลายนัยยะนะไปดูกันดีๆรวบรวมไว้ให้แล้วห้าสิบกว่านัยยะเวลาบอกว่าโสดาบันยากหรือง่ายอย่าไปนั่งคิดเองต้องดูว่าพระศาสดาตัดไว้อย่างไรห้าสิบกว่านัยยะ ในการตรวจสอบความเป็นโสดาบันของตนด้วยตนเอง <c oughs> ทำไมจะต้องเป็นโสดาบันด้วยเราจเจริญในชาตินี้ชาติหน้าเนี่ยยมบอกยมต้องการความจเจริญในชีวิตเอาชาตินี้แหละ,จะเจริญโอเคชาตินี้จเจริญมีศรัทธาศีลสุตสสตะจาระปัญญาจเจริญแน่นะ แต่หลังจากจเจริญแล้วเป็นยังไงเวลาเราเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปีร้อยปีเตรียมตัวตายแล้วนะและเคยรู้ไหมว่าหลังจากตายจากมนุษย์แล้วเนี่ยไปไหนต่อ <c oughs> ไปไหนดีเยะส่วนใหญ่จะไปไหนทราบไหม ถ้าเราความเห็นที่เรามันก็มีอยู่ว่าหนึ่งเราคิดเองสองฟังเขามาหรือว่าสามฟังพระพุทธเจ้ามันก็มีอยู่สามช้อยหลักๆนะท่นี้ถ้ายมวางความเห็นตัวเองไปก่อนว่าตายแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนวางความเห็นของผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าถ้าลงมาฟังพระพุทธเจ้า ครูเจ้าตัดไปพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่งตกทอดมาสองพันกว่าปีเนี่ยนะพระองค์ตรัสว่ามนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือน้อยมากพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ปลายเล็บก,กับผืนดินทั้งโลกเนี่ย ในมหาปฏาีอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินในมหาปฏาีมากกว่าไอ้ที่ปลายเล็บเนี่ยเทียบไม่ได้พระศาสดาบอกมนุษย์ที่ตายแล้วแล้วได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฏาีเชื่อว่าคนที่ไม่เคยฟังพุทธวชนะไม่เคยได้ทราบพระสูตรนี้แน่นอนนะ <c oughs> อาตมาถึงบอกว่าวางความเห็นเราวางความเห็นคนที่ต่ํากว่าผู้เจ้าที่เราเคยฟังมาทั้งโลกและลองฟังผู้เจ้าดูว่าด้วยความเป็นสัพพัญญูของผู้เจ้าด้วยจตุปปาตยานยานในการกําหนดรู้กรรมของสัตว์ว่าสัตว์ทํากรรมใดจะไปเกิดในอะไรผู้เจ้าตรัสไว้อย่างไรดังนั้นเมื่อพระศาสดาเราตรัสไว้อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเป็นห่วงอนาคตของตัวเองนะ ตอนนี้ทุกคนต้องเป็นห่วงอนาคตของตัวเองส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเฮ้ย <"He i, S 2> ฉันทําดีมาแล้วเนี่ยท่านสวดมนต์ไหว้พระตักบาตรทำบุญผู้เจ้าก็ต้องมองออกอะนะว่าคนส่วนใหญ่ก็ทํากันนะทําบ้างไม่ทําบ้างแต่ทําไมผู้เจ้าพยากรขนาดนี้อ่ะอืหกพันกว่าล้านคนเนี่ยมันจะเหลือสักหนึ่งคนหรือเปล่านะ เคยมีคนคำนวณเนี่ยดินปลายเล็บกับดินทั้งโลกเนี่ยเขาให้ดินปลายเล็บหนักหนึ่งกิโลนะจะเหลือประมาณสิบยกกำลังลบยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่โยมจะรอดมาเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งนะนี่เอาแค่เป็นมนุษย์นะอ่ายากมากส่วนใหญ่จะไปที่ไหนพระองค์บอกจะไปสู่นระกกำเนิดเดชานหรือเปรตวิสัยอันนี้เราอ่า วาดภาพอนาคตเราได้แล้วหลังจากเราตายนะว่ามีแววไปเที่ยวไปเที่ยวที่ที่ต่ำกว่ามนุษย์แน่นอนต่นนี้จะป้องกันยังไงให้เจริญทางโลกเนี่ยนะมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่มันดีอยู่แค่ร้อยปีเคยมีคนถามผู้เจ้าถึงขนาดว่าพระเจ้าจาักรพรรดิเนี่ย กับโสดาบันใครเลิศดใครประเสริฐวกันให้ยมเลือกยมจะเลือกเอาโสดาบันหรือเอาพระเจ้าจากักรพรรดิโสดาบันเหรอแหมเลือกฉลาดนี่พระศาสดาบอกว่าพระเจ้าจากักรพรรดิเนี่ยถึงแม้จะได้ครองความเป็นใหญ่ยิ่งในทวีทั้งสี่นะเบื้องหน้าหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย อาจได้เข้าสู่สุติโลกสวรรค์เป็นสหายอยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงเพีเบพร้อมอยู่ด้วยหมูนางอักษรในสวนนันทวันเท้าเธอเนี่ยอิ่มเอิบเพียบพร้อมไปด้วยกรรมคุณท่าอันเป็นทิพย์แต่เมื่อตายแล้วเนี่ยเนี่ยเทวดามีอายุไขทั้งหมดนะเมื่อตายแล้วเนี่ยเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดสารหรือเปลทวิสัย ชาตินี้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิชาติหน้าไปต่อในชั้นดาวดึงอีกนะแต่หลังจากตายจากดาวดึงก็ไปสู่นรกกับเนชานเปรตพิสัยนี่คือพระยานของพระาศาสดาของเราที่ตรัสเอาไว้ในพระสูตรนะที่มีคนถามพระพุทธเจ้านี่ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถึงยมจะมีความเพียบพร้อมในสมบัติทั้งโลกเนี่ยแต่อนาคต ที่เราท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัตเนี่ยมันไม่พ้นอบายใครคือผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัตร